สวัสดีครับ
พบกับผม
เจ็ด
วิทย์แก้วดี
กับเศรษฐวุฒิเกิดดีครับ
ผมทำ channel สองคนนะ
เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อน
ให้สกวิตแก้วดี ทำปืนทังก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาสอน เอา เอามา ติดติดใส่กล่องด้วยนะ สร้างยังไงอะเดี๋ยวผมจะไปสอน เมื่อสกวิตแก้วดีทำเสร็จ อุ๊ยกูสาบ ก็ยาวนั่น มึงทำอะไรของมึง โอ้ย มึงจะอะไรยาวขนาดนี้
แค่ให้มันยิงก่อน
เอาไว้บุกรุกกันก็ได้นะ แล้วแต่คุณ ใส่ปุ้ม
แล้วก็เสียบไปแล้วนะฮะ แล้วก็มันจะยิงนะครับผม หรือไม่ก็มันยิงไปแล้ว เสร็จแล้วครับแค่นี้แหละครับ นะ